สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเว้าถึงนะครับ เทคนิคการรันอินนะครับ เทคนิคการดูหม้อน้ำเดือดไม่เดือดดันไม่ดันนะครับ จุดที่หลายๆท่านนะครับ ประกอบรถหม้อน้ำแล้ว พลาดนะครับ มันพลาดจังใดนะครับ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง นะครับ พลาดอีหลีครับ หลายคนพลาดครับ เพราะผมไปแนะแนวทางนะครับ จบนะครับ จบงานนะครับ หลังจากที่ เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่าน งมๆซาวๆอยู่เป็นอาทิตย์ไม่จบนะครับ เรื่องนะครับหม้อน้ำดันนะครับ ประกอบเครื่องเสร็จหม้อน้ำดันนะครับ ก่อนมารถน้ำบ่ดันเด้นะครับ เสื้อสูบ ฝาสูบเคลียร์แล้วปาดแล้ว หม้อน้ำเคลียร์แล้ววาล์วน้ำเคลียร์แล้ว ดันคือเก่าครับพี่น้อง นะครับมันเกิดจากสาเหตุหยัง นะตามมาเบิ่งพี่น้องปิดตานะครับ มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมันที่เกิดจากหยังเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเดี๋ยวนี้แหละ ง่ายๆสั้นๆครับพี่น้อง
ครับผมก่อนอื่นเรามาเบิ่งหม้อน้ำก่อนนะครับ อันนี้เป็นหม้อน้ำเด้นะครับฮ้อนแล้วนะครับ เดือดแล้วเด้นี่นะครับ อ๋อน้ำฮ้อนนะครับ แต่ว่าบ่แม่นไอ้น้ำดันนะครับ เป็น ขอดน้ำธรรมดานะครับ เอาเบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับ เร่งๆผ่อนๆนะครับ มีฟองน้ำขึ้นบ่นะครับ ถ้าอันนี้เร่งมันจะไม่ยุบเด้อนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ ไม่มีวาล์วน้ำนะครับ ตัวนี้ ดูดเข้าไปแล้วก็ผ่านเชื้อสูบแล้วก็ออกมาหม้อน้ำเลยนะครับ ไม่มีวาล์วน้ำเด้นะครับ อ่ะเบิ่งเอาครับพี่น้องอันนี้น้ำบ่ดันนะครับนี่ครับ นะครับ เนี่ยเป็นเงาน้ำซื่อๆครับพี่น้องนี่นะครับถ้าน้ำดันมันจะล้นออกแล้วนะครับ จะ แม้กระทั่งรอบเดินเบาก็จะมีฟองอากาศ ผุดขึ้นมาโดยตลอดนะครับ อันนี้ถือว่านิ่งแล้วนะครับเพื่อนๆนิ่งแล้วครับพี่น้องนี่นะครับ หม้อน้ำไม่ตันด้วยเด้อนะครับเอาเดี๋ยวไปฟังสาเหตุกันครับหม้อน้ำดันเป็นจังใดครับ
ครับผมเทคนิคการรันอินที่เว่าถึงนะครับ เทคนิคการรันอินที่พูดถึงนะครับ หลังจากเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ประสบปัญหา ทำเครื่องรถหม้อน้ำมาแล้วนะครับ เสื้อสูบก็ปาดแล้วเอ้ยฝาสูบก็ปาดแล้วเอ้ยนะครับโอลิงฝาสูบก็เปลี่ยนแล้วประเก็นทองลงทองแดงกาฟงกาไฟเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ไม่หายนะครับ ความร้อนขึ้น นะครับ ความร้อนขึ้นหม้อน้ำเดือดนะครับ เดือดจนพุ่งใส่หน้าพุ่นละพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับบ่ปิดบังครับพี่น้อง นะครับ ความลับมันไม่มีในโลกนะครับบ่หลุดปากมื้อนี้ก็ต้องหลุดปากมื้ออื่นนะครับพี่น้อง นะครับ เอานะครับ เทคนิคที่ว่านะครับ ก่อนรับงานเข้ามานะครับ คุณก็บอกรถลูกค้า นะครับ คุณก็บอกรถลูกค้าหรือว่ารถผมเองนะครับ ขับมาดีๆนะครับพอมาทำเครื่องแล้วน้ำเดือดนะครับ โอเคครับมันน้ำเดือดนะครับ ผมก็ได้เคลียร์ทุกอย่างนะครับ จัดการทุกอย่างแล้วนะครับที่ว่ามาขั้นต้นนะครับ มันก็ไม่หายนะครับ ทำไมมันไม่หายนะครับ ทำไมมันไม่หายนะครับเนื่องจากนะครับฟังดีๆเด้อ นะครับฟังดีๆเด้พี่น้องเด้นะครับ บ่ตัวครับความผิดพลาดของ เฮาเองนะครับความผิดพลาดของคนประกอบเองนะครับ ความผิดพลาดจังใดที่นะครับเวลารันอินนะครับเวลารันอิน เราเคลียร์ทุกอย่างมาดีแล้วนะครับเราเคลียร์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นฝา เสื้อวาล์วน้ำนะครับถ้ารุ่นมีวาล์วน้ำเด้อหม้อน้ำคุณก็เปลี่ยนใหม่ หม้อเล็กไม่สะใจเปลี่ยนหม้อใหญ่เข้ามาเปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียมเข้ามานะครับ เปลี่ยนมาแล้วก็ดันคือเก่านะครับ ทั้งที่นะครับ ไอชุดที่ว่ามาทั้งหมดอ่ะ มันไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับเราทำดีแล้วเราทำถูกต้องแล้วนะครับ แต่ทำไมล่ะ น้ำถึงดันนะครับ ดันอยู่ในร้านนี่แหละนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับสาเหตุนะครับอันมาเกิดมาจาก คุณรันอินในร้าน นะครับคุณรันอินในร้านคุณจำลองสถานการณ์ดีๆนะ ครับเพื่อนๆจำลองสถานการณ์ดีๆนะ รถจอดอยู่กับที่เด้อ รถจอดอยู่กับที่ นะครับ รถจอดอยู่กับที่ฟังดีๆนะครับเพื่อนๆรถจอดอยู่กับที่นะครับนี่รถมันจอดอยู่กับที่แล้วครับนี่ นะครับ จะเอาลมที่ไหนมาเป่าหม้อน้ำ ชัดบ่พี่น้อง นะครับจะเอาลมที่ไหนมาเป่าหม้อน้ำนะครับในเมื่อรถจอดอยู่กับที่ หม้อน้ำท่านร้อนเดือดแน่นอนนะครับถ้าท่านรันอินจอดอยู่กับที่ นะครับ ดังนั้นวิธีการรันอินนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะรันอินกับอะไรนะครับ นะครับ เฉลยนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับกับการรันอินรันอินได้2รูปแบบ นะครับรันอินได้2รูปแบบ อันดับแรกนะครับอย่าหนีจากแฟนนะครับอย่าหนีจากแฟนใช้แฟนเป็นตัวช่วยนะครับ เนี่ยเห็นแฟนผมบ่นี่ แฟนนะครับแฟน FAN นะครับแฟนนะครับ เนี่ยนะครับ เป่าเข้าไปเลยจอกับหม้อน้ำนะครับจอไปเลยพี่น้องจอกับหม้อน้ำเลยนะครับ จำลองสถานการณ์ว่าคุณขับรถ ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้หม้อน้ำร้อนนะครับ เพราะน้ำร้อนเกิดขึ้น นะครับ เพราะท่านบ่จำลองสถานการณ์แบบนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือท่านจะไปถอดเปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้ตัวโน้นตัวนั้นตัวไหน ที่เพื่อนๆว่ามาที่ไปถามเพื่อนฝูงมาเพื่อนก็บอกให้ทำตัวนั้นเปลี่ยนตัวนี้ โยนตัวโน้นทิ้งนะครับมันไม่จบครับ ถ้าน้ำมันจะดัน นะครับถ้าน้ำมันจะดัน ต่อให้เปิดพัดลมมันก็ดัน นะครับถ้าน้ำมันยังไม่ดันแค่เปิดพัดลมจอแบบนี้นะครับ น้ำก็ไม่ดันครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าน้ำจะดันไม่ต้องรอเครื่องร้อนสตาร์ทขึ้นมันดันเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับก็ อย่างที่ผมบอกไว้อย่างที่ผมทำคลิปไว้นะครับมันก็มีวิธีเช็คอยู่นะครับเอาขวดมาใส่น้ำแล้วก็มาวางสตาร์ทนะครับ น้ำมันจะเคลื่อนที่ขึ้นลงไหมนะครับ น้ำมันจะเคลื่อนที่ขึ้นลงไหมมันเป็นฟองอากาศไหมนะครับ เราต้องดู นะครับฝากไว้ด้วยอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆท่าน นะครับ ผมเคยช่วยแล้วก็จบ นะครับจบงานเพราะ การรันอินของคุณมันผิดประเภทนะครับ รันอินรถเปล่าไม่เอาพัดลมมาจ่อ นะครับ หม้อน้ำร้อนน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดตัวนี้ไม่ใช่น้ำดันเป็นน้ำที่มาจากหม้อน้ำนะครับเกิดการขยายตัว นะครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วยอันนี้เทคนิคที่1นะครับเทคนิคที่2เปิดน้ำราดเลยนะครับเปิดน้ำราด เปิดน้ำราดตัวเครื่องทิ้งไว้นะครับพี่น้อง เปิดน้ำใส่รวดบ่ต้องย่านเปลืองครับน้ำประปานั้นปล่อยมันหยดไหลอาบเสื้อสูบอยู่หันครับ ติดเครื่องไว้ครับรันอินแบบนั้นครับ อันนั้นคือเทคนิคที่2นะครับฝากไว้ด้วย นะครับอย่าลืมนะครับ2เทคนิค นะครับรันอินด้วยพัดลมกับรันอินผ่านน้ำนะครับที่ผมทำอยู่ มี2อย่างพี่น้อง2อย่างเด้อ นะครับไปเฮ็ดเอาไปลองเบิ่ง นะครับมันที่ดีบ่ นะครับเอาคลิปนี้สั้นๆได้ใจความ KR นะครับตัวนี้จบแล้ว คลิปสุดท้ายแล้วนะครับ จะบ่เฮ็ดอีกแล้วครับ KR สงสัยพี่น้องเบื่อแล้วล่ะครับ นะครับอย่าเบื่อเถอะนะครับเบิ่งผมไปเรื่อยๆนะครับ มีอย่างดีๆแปลกๆแหวกแนวนะครับเทคนิคดีๆเดี๋ยวเอามาฝากพี่น้อง นะครับ เอาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมในเด้อ นะครับ สวัสดีครับไปแล้วพี่น้องประกอบชุดสีครับ เอาประกอบถังน้ำมันแล้วจะไปรันอินแล้วครับฝากไว้ด้วยนะครับ รันอินอยู่กับที่ความร้อนจะสูง นะครับ รันอินอยู่กับที่ต่อให้เปิดพัดลมใส่ความร้อนจะสูงกว่า เวลาท่านเอาไปขับนะครับ ถ้ารันอินอยู่กับที่ความร้อนขึ้นครึ่งหนึ่ง นะครับ ขึ้นครึ่งหนึ่ง เวลาเอาไปขับมันจะขึ้นแค่ขีดเดียว นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มันต่างกัน ดังนั้นท่านต้องจำลองสถานการณ์ให้เหมือนกับการขับจริงๆ โอเคครับไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ